สงสัยไหม น้ำตาลเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์ได้อย่างไร เรื่องนี้มีคนสงสัยกันเยอะ และก็มีคนเข้าใจผิดกันเยอะมากว่า กินของมันกินไขมันจะทำให้อ้วน โดยที่ไม่รู้เลยว่า กินแป้งและน้ำตาลก็จะทำให้มีไขมันเพิ่มขึ้น และทำให้อ้วนได้เหมือนกัน วันนี้จะเขียนถึงเรื่องนี้ โรคตับคนกลัวกันเยอะ โดยเฉพาะมะเร็งตับ เมื่อรู้ตัวว่าเป็นก็เป็นระยะสุดท้ายแล้ว จะมีชีวิตอยู่ได้เฉลี่ย 6 เดือนถึง 1 ปี การจะรู้ว่าตัวเราป่วยเป็นโรคตับไหม สามารถรู้ได้ด้วยการตรวจเลือด 3 ค่าได้แก่ AST ALT และ ALP แต่ก่อนจะไปเจาะเลือดทำความเข้าใจค่าเลือดทั้ง 3 ค่า ขอพูดถึงหน้าที่การทำงานของตับก่อนว่า ตับทำหน้าที่อะไรบ้าง ข้อที่ 1 ตับใช้วัตถุดิบคือคอเลสเตอรอลนำไปผลิตเป็นน้ำดีหรือไบโอ แล้วส่งเข้าสู่ลำไส้เล็ก เพื่อย่อยอาหารไขมันทางท่อน้ำดี ข้อที่ 2 ตับเก็บน้ำตาลที่มากเกินไปในกระแสเลือด โดยเปลี่ยนรูปน้ำตาลเป็นไกลโคเจน ถ้าสถานที่เก็บภายในตับเต็ม น้ำตาลกลูโคสที่เหลือเก็บนี้จะลอยอยู่ในกระแสเลือด เวลาตรวจค่า FBS เพื่อดูน้ำตาล จะพบว่าน้ำตาลในเลือดสูง เป็นสัญญาณของโรคเบาหวาน ข้อที่ 3 ตับทำหน้าที่เปลี่ยนน้ำตาลที่รับมาเกินจากข้อ 2 ให้เป็นไตรกลีเซอไรด์และในขณะเดียวกันไขมันที่กินเข้าไปก็จะถูกตับย่อยสลายด้วย กลายเป็นกรดไขมันหรือ fatty acid ที่นำไปใช้ประโยชน์ในระดับเซลล์ ส่วนที่เหลือใช้จะเรียกว่ากรดไขมันอิสระหรือ free fatty acid เหลือลอยในกระแสเลือด ซึ่งไม่นานก็จะถูกตับเก็บเข้ามา แล้วเปลี่ยนให้เป็นไตรกลีเซอไรด์ด้วย จากความรู้เรื่องหน้าที่ของตับที่เปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสไปเป็นไตรกลีเซอไรด์และเปลี่ยนกรดไขมันอิสระให้เป็นไตรกลีเซอไรด์ด้วย จึงทำให้รู้สาเหตุของโรคไขมันในเลือดสูง ว่ามาจากการรับประทานอาหารคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปนั่นเอง พูดง่ายๆ กินข้าวมากก็อ้วน เพราะสุดท้ายน้ำตาลจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันโดยตับ โรคไขมันพอกตับก็เกิดมาจากสาเหตุนี้ด้วย ซึ่งคนส่วนใหญ่สงสัยเหลือเกินทำไมคาร์โบไฮเดรตถูกเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์ได้ วันนี้คงคลายข้อสงสัยแล้ว ข้อที่ 4 ตับผลิตสารชีวโมเลกุลชื่อว่าอัลบูมิน เป็นโปรตีนที่ลอยได้ในกระแสเลือด จะไปจับกับเฮมที่เป็นสารชีวโมเลกุลสีแดง หลังจากที่เม็ดเลือดแดงสิ้นอายุขัย 120 วัน แล้วถูกส่งไปให้ม้ามทำการแยกส่วนประกอบของเม็ดเลือดแดง จะได้เฮมออกมา เฮมจะไปจับกับโปรตีนอัลบูมิน เกิดเป็นสารสีเหลืองลอยในเลือด เรียกว่าบิลิรูบิน มีจุดหมายตรงไปที่ตับ เพราะมันคือของเสียที่ตับจะต้องกำจัดทิ้ง และบางส่วนจะนำกลับมาผลิตเป็นกรดน้ำดี เก็บไว้ในถุงน้ำดี เพื่อใช้ย่อยอาหาร ไขมันต่อไปในลำไส้เล็กช่วงต้น ข้อที่ 5 ตับสร้างและเก็บวิตามิน A เก็บสะสมธาตุเหล็ก ข้อที่ 6 ทำหน้าที่ขจัดสารพิษที่รับเข้าสู่ร่างกายด้วยการบริโภค อย่างที่เคยได้ยินมาว่า กินเหล้ามาก กินยาเยอะ ตับพัง อาการที่แสดงว่าอาจเป็นโรคตับที่สังเกตเห็นได้คือ ปวดหลังอย่างรุนแรง ตัวเหลือง ตาเหลือง ท้องบวมด้านบน เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน เหนื่อยล้าแบบไม่ทราบสาเหตุ อุจจาระและปัสสาวะมีสีคล้ำผิดปกติ เมื่อเดินทางไปโรงพยาบาล การตรวจเลือดจะเป็นคำตอบที่ดี ว่าตกลงเราเป็นโรคตับไหม ความรู้ช่วยชีวิตคนได้